หยุดฉีดน้ำ ทุกคนครับทุกคนพี่น้องถ้าได้ยินเสียงผมตะโกนพร้อมกันหยุดฉีดน้ำ หยุดฉีดน้ำ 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 นี่คือคำสั่งของประชาชนผู้เป็นเจ้าของภาษีที่พวกมึงเอามาในโรงเรียนหยุดฉีดน้ำ
ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมอย่าฝ่าฝืนเข้ามาในแนวกั้นนะครับ ท่านทำผิดกฎหมายนะครับเราประกาศเขตพื้นที่ห้ามชุมนุม50 เมตรครับ
พวกคุณละเมิดกฎหมายเข้ามาก่อนผมไม่ฟังแล้วพวกคุณไม่เคารพกฎหมายเลย พวกคุณไม่เคยเคารพกฎหมายเลยพวกคุณไม่เคารพกฎหมาย แต่พวกคุณไม่เคยแม้กระทั่งจะฟังเสียงของเจ้านายพวกคุณคุณทำแบบนี้คุณประชดเจ้านายนี้มาบอกกับเราแล้ว คุณประชดเจ้านายแล้ว เวลานี้คือเวลาของประชาชน
ท่าน จะเจอมาตรา156ที่สอนออย่างแน่นอน
เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานนะครับ
โอ้ยแก๊สน้ำตาทั้งนั้นเลยไม่ไหวแล้วครับ
ตำรวจเนี่ยพิทักษ์สันติราษฎร์แต่น้องเห็นเนี่ยพี่พิทักษ์ใคร
พิทักษ์สันติราษฎร์หรือพิทักษ์ประชาชน ไอ้พวกที่ข้าจะมีนายในเรือนทั้งหลายเอ๋ยจงรับรู้ไว้เถิดว่าวันนี้คุณไม่มีแน่ เอาพี่น้องเตรียมตัวตั้งกำลังแนวรบ ตั้งกำลังแนวรบแล้วเราจะเข้าไป
ขอให้ถอยหลังกลับไปครับ
พี่น้องแนวหลังเดินสวนแนวหน้าเข้ามาโอกาสมาถึงเราแล้ว พี่น้องโฮได้แล้ว
โอ้ยไม่ไหว
พี่น้อง พี่น้องข้างหลังเลย พวกท่านช่างกล้าทำกับพวกดิฉันอย่างมาก เก็บความภาคภูมิใจนี้ไปพูดให้ลูกหลานฟัง
พี่น้องนะครับอย่าขยี้ตา เดินมารับน้ำแล้วไปให้น้ำไหลผ่านมานะครับ อย่าขยี้ ขอให้พี่น้องทุกคนรู้ไว้ ว่าวันนี้เขาทำร้ายประชาชนถ้าถึงวันที่พวกเราชนะเมื่อไร ขอให้รู้ไว้เลยว่าพวกคุณจะโดนชำระ ความผิดนี้อย่างแน่นอน
ใครต้องการสบู่บ้างครับ
การตั้งแนวตั้งแนวนะครับตั้งแนวการตั้งแนว การตั้งแนวครับ เรา จะตั้งกำลังรบ แล้วเราจะสู้กลับไปพร้อมกัน
ใครที่ถือโทรโข่งสีแดงอยู่ตอนนี้นะคะรบกวนนำมาคืนที่รถโมบายด้วยนะคะ ขอโทรโข่งคืนด้วยนะคะดิฉันต้องเอาไปนำมวลชนข้างล่างเด้อ
พี่น้องมาตั้งแนวข้างๆผมมาตั้งแนวข้างๆรถฉีดมาตั้งแนวข้างๆรถเครื่องเสียง
น้ำใส่หน้าเสร็จแล้วอย่าเอามือลูบหน้านะคะมันจะยิ่งแสบนะ
พี่น้องใครที่เดินฉีดน้ำขอให้จดจำความเจ็บความแสบในวันนี้ให้ดีๆขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่านี่คือแก๊สน้ำตาประชาชน
วันใด ที่ประชาชนเป็นใหญ่ พวกคุณต้องชดใช้
เอาล่ะพี่น้องตั้งแถวเป็นแนวให้มันตั้งแนวเป็นแถว ตั้งแนวเป็นแถว
ไม่ไหวครับต้องเดินหนีออกมาแล้วครับ แสบตาแสบคอแสบจมูกไปหมดเลย